ครับลุงแดงพาเที่ยววัดโปรดเกษนะฮะที่ตำบล คลองพระอุดม อำเภอปากเกร็ดนนทบุรีครับ วัดนี้สร้างมาแต่พศ แต่รัชกาลที่สองเลยครับเนี่ย อายุยาวนานมากเลยนะครับ ด้านหน้าเราก็เป็น พระอุโบสถเก่านะครับ กำลังบูรณะอยู่ นี่ครับ พระอุโบสถนี่ก็ยกขึ้นมาจากพื้นเมตรเจ็ดสิบครับ เมื่อก่อนวางจะ ที่พื้นนี่ฮะ จะวางอยู่ในระดับพื้นดินเดิมตรงนี้เลยครับ